เมตตา
เมตตา
กรุณา
กรุณา
มุทิตา
มุทิตา
อุเบกขา
อุเบกขา
พุทโธ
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 ยกมือขึ้นระหว่างคิ้วสาธุในใจครับเพราะเรากำลังจะสร้างบุญนะครับ ปล่อยมือลงนะครับ เอามือขวา จับมือซ้ายนะครับ วางไว้ที่ท้องน้อยนะครับ ปล่อยสบายๆนะครับ ปล่อยแขนสบายๆนะครับ ปล่อยแขนสบายๆครับ แล้วก็ อย่าลืมกองกำลังเรียกมาทันทีเลยครับ เรียกกองกำลังมา ตอนนี้ฐานจิตรู้แล้วนะครับ ใครชับตรงไหนไว้ตรงนั้นนะครับ ฐานจิตของแต่ละคนนะครับ5ฐานเลือกเอาเลยนะครับ เรียกกองกำลังมาพุทโธครับ นึกพุทโธทันทีนะครับ แล้วก็พร้อมกับก้าวเท้าขวาออกไป พุท จิตไว้ที่ฐานจิตนะครับ ไม่ได้ไว้ที่เท้านะครับ มองไปข้างหน้า 1-2 เมตรนะครับ มองไปข้างหน้า 1-2 เมตร พุทโธครับ พุทโธนะครับ พอถึง จุดที่กำหนดที่ปลายหัวจงกรมนะครับ ให้หยุด แล้วก็หมุนตัวทางด้านขวานะครับ หมุนตัวทางด้านขวาสบายๆนะครับ ตั้งหลักไว้เหมือนเดิม แล้วก็เริ่ม ก้าวเท้าขวาออกไป ครับ เดินกลับไปเดินมาไม่เร็วไม่ช้าตามปกตินะครับ เดินกลับไปกลับมาไม่เร็วไม่แล้วอย่าลืมกองกำลังพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ที่ฐานนะครับ กองกำลังเนี่ยเอาถึงจุดน้อยหมุนตัวด้านขวาอีกนะครับ ครับอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดินกลับไปกลับมาจนครบเวลาที่กำหนดนะครับ วันนี้เราเอากันแบบเบิร์ดเบิร์ดสบายสบายเอาสักกี่ชั่วโมงดีครับ เดินจงกรม
5 นาที
เอา5 นาทีนะครับ โอเคไหมอยู่โอเคไหม5 นาที
โอเคครับ
หรือจะเอา50 นาทีพี่เฟิร์สยังไป เอา5 นาที